หามาหากิน
สวัสดีคร
นะครับร่วมักันนะครับเป็น
บ มื้อนี้มางานสังฆทานวัดบ้านโนนแดงมื้อสุดท้าย
กำลังศรัทธา นะครับของสายบุญต่างๆนะครับ
เจ้ให้ของแจกเจ้า
ของปีนี้ล่ะ สังฆทาน ก่อนสิออกพรรษา ไปรับชมกันเลยเด้อครับเด้อว่าสังฆทานสิมีจักเจ้า
ฝาก YouTube ด้วยเด้อเจ้เอ้ย YouTube ช่องน้องหงคนบ้านนอกเด้อเจ้ ใช้จะแจกหยัง ให้ของเจ้า มื้อนี้มาลงทาน บ้านโนนแดงบ้านสุดท้ายของเขาพรรษาเนี่ยเนาะ
จะหน่อยท่านประธานเดินทางมา
เขาออกพรรษาเมื่อไหร่วะ
เรียนเชิญท่านผอ.ท่านเพื่อนนะครับ
ฮะ เดือนไหนเนาะ
โรงเรียน
โอเค
บ้านออกแก้ว นะครับพร้อมคณะครับขอเชิญถึงบนศาลาไปเลยนะครับ ท่านผู้นำนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับขอเชิญถึงบนศาลาครับที่
ขายของที่มือ ซื้อของมาเฮ็ดก็เฮ็ดไว้แล้ว
ที่รองรับหลาย นะครับ
โอ้ยมันกินแล้วเด็กน้อยอ่ะ หิวไปแต่ตัวกะบีบาซี่แก้ว อยู่แถวนี้แล้วมันหันเห็นอยู่ แซ่บกินมับมับอยู่ กินหลายเที่ยวแล้วยังบ่ได้เศร้ากินอยู่ แม่นบ่ มาเด้อกินข้าวเด้อ มื้อนี้ป้าหลายโพดนี่
หลายป้า
หลายป้าโพดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษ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 
เขาถามมาเนี่ย ว่าเหมือนดารา สมัยก่อน ดารากันดาราน้ำโต แถวบ้านเขาบอกว่าแถวบ้านมีดาราเยอะนะไม่บอก เอาจริง เออแล้วบอกแถวบ้านมีดาราเยอะ จริงแล้วนะ
รักเรื่องเดียวสู้ๆมันก็ยังไงเด็ดยังเดียวสู้ๆนะ สู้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 อ่ะ จะมาที่เขาครับ บอกไปแล้ว
สังฆทานวัดสุดท้ายของ ปีนี้บ้านโนนแดง แน่มึงเด้อครับเด้อ
อ๋อเป็นรางาม สายตาสายตาสัมภาษณ์ต่างนี้มางามอย่าง ต่อไปต่อไปงามงามซีได้บัตร
ดีนะนะครับ
ไอ้เรืออย่าง
ไอ้กบไงมันพัดอย่าง
บ่พาเราค่อยปล่อยมันมาเนาะ
เห็นอยู่
เอามันคือเลน
โอ้โหค่อยปล่อยไปแต่เสาแล้ว ปล่อยไป
วันนี้วันนี้มือสาวนะบ้ามึงเด็กกบมาอีกตัวหนึ่งเด็กเขากบบังเอ๋เราหัวนี่ก็วะ
โอ้ ฮอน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 
ปล่อยปล่อยไปแต่สอบได้มานาจะมา
ครับสำหรับทางในพิธีนะครับบุญมหาสังฆทานของตำบลกระเลืองนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่าน
กบ
อ่าผอแสงสีโสมนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถนนสีแก้วนะครับผู้ช่วยสส
สวัสดีครับ
พลสันไตรภพนะครับอ่าสสศรีสะเกษเขตแปดพรรคภูมิใจไทย
ลงยูทูบ
นะครับประธานคณะกรรมการประสานงานสสพรรคภูมิใจไทยนะครับรองประธานกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี
ลงยูทูบ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับท่านก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับขอได้เชิญครับท่านประธานครับขึ้น บนศาลานะครับที่ได้ประกอบพิธี
ใส่รอบได้เหรอ
ทางศาสนาเป็นลำดับต่อไปนะครับ
อุ้ยจะใส่รอบได้เหรอหน้าเนี่ย
โอ้ยใจเรียบร้อยหมดแล้ว ป้า
สอบบอลหน่อยเด้อวันที่สามที่สี่บ้านน้องคู่ อันนี้ว่าที่นายกแล้วครับนี่
ทายเอาทีมงาน
แต่ทีมไทยเบิดสุดทีมงานละ อืม
แล้วที่ลมชุ่มค่อยดอกนั่นที่เริ่มที่คิดแล้วเนี่ย
โอ้ยแต่งตัวรอบ้านนี่ สังฆทานก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ ที่มาเบิ่งคลิปนี้ทำบุญสังฆทานวัดบ้านโนนแดง ของ สุดท้ายของปีนี้ เป็นวัดสุดท้าย ได้ก็ขอบคุณขอบอกขอบใจพี่น้องด้วยจ้าสวัสดีครับ